นี่แอบถ่ายฉันเหรอ
ไม่ใช่คือ
นี่ขนาดบอกไม่ได้แอบถ่ายนะแล้วรูปกับวิดีโอนี่มันคืออะไร
มันไม่ใช่อย่างนั้นคือ
แก่ขนาดนี้แล้วยังแอบถ่ายคนอื่นอีกอะ โรคจิตแน่ๆเลยอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
เอาไปเลยไอ้โรคจิต นี่ไอ้โรคจิตนี่ตามฉันมาทำไมฮะ นี่รู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใครพ่อฉันเป็นตำรวจ อยากลองดีใช่ไหม ได้เดี๋ยวฉันจะโทรหาพ่อให้มาจับแกเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โทรศัพท์หายไปไหนอะ
อ่ะโทรศัพท์หนู
อ๋อ นี่เป็นโรคจิตไม่พอยังขโมยโทรศัพท์ฉันอีกเหรอ
เพิ่งเก็บได้เมื่อกี้
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นละ แล้วก็ไม่ต้องตามฉันมาด้วยนะ คนอะไรอ่ะน่ากลัวชะมัดเลย ไอ้โรคจิต
ถึงแล้วครับ
ที่นี่ที่ไหนอะคะ ฉันฉันบอกให้ไปส่งที่บ้านไงคะ
ก็คุณปักหมุดมาที่นี่เองนี่ครับไม่เชื่อคุณก็ลองดูในมือถือคุณสิ
แต่ฉันไม่รู้จักที่นี่ ทำไมฉันต้องมาด้วยล่ะไปส่งฉันที่บ้านหน่อยค่ะ
เอ้าแล้วผมจะรู้กับคุณไหมล่ะไปไปไปคุณรีบลงไปได้แล้วผมต้องไปรับคนอื่นต่อเนี่ยเสียเวลาแล้ว
นี่ไอ้โรคจิตนี่นี่ตามฉันมาทำไมฮะ ฉันบอกนะว่าพ่อฉันเป็นตำรวจอะ นี่ไม่กลัวกันเลยใช่ไหม ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะโทรบอกพ่อให้มาจับแกตอนนี้เลย พ่อ นี่
ไป เข้าบ้านกันเถอะลูก อะไรนะครับหมอ ลูกผมเป็นอัลไซเมอร์ แต่ ลูกผมเพิ่งอายุยี่สิบต้นๆเองนะครับ
เออ โรคเนี้ยค่ะมีโอกาสเกิดขึ้นในผู้สูงอายุก็จริงแต่ว่าเด็กอ่ะก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะคะ
เฟิร์ส ลูก
พ่อคะ หนูจะลืมพ่อ แบบที่หนูลืมคนอื่นไหม ใช่ไหมคะ
เฟิร์ส หนูไม่ต้องห่วงนะ พ่อจะดูแลหนูเอง พ่อจะบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับหนูเอาไว้ พ่อไม่มีวันลืมหนูแน่นอน วันนั้นลูกไปซื้อของ แล้วลืมโทรศัพท์ไว้ ฉันเป็นห่วงแทบแย่
อ้าว โทรศัพท์หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ยไปลืมไว้ที่ไหนอีกละ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจ่ายให้
ขอบคุณนะคะพ่อ
ลูกของฉัน มักจะสั่งของมาแล้วลืมว่าตัวเองเป็นคนสั่งตลอด
มีของมาส่งครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าอะไร ฉันจ่ายตังค์แล้วค่ะ
อ้าวคุณยังไม่ได้จ่ายนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมจ่ายเอง ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
ครับ
วันนี้ลูกของฉันลืมไปว่าตัวเองเนี่ยแพ้มะม่วง กินเข้าไปซะเยอะเลย ผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมด เฟิร์สเป็นอะไรลูก
พ่อคะ หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นั่งกินมะม่วงอยู่ดีๆ แล้วผื่นก็ขึ้นเต็มตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย หนูกินมะม่วงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
วันนี้ ลูกของฉันลืมว่าฉันเป็นใคร
พ่อคะ หนูขอโทษ หนูขอโทษที่ลืมพ่อ สิ่งที่หนูอยากลืมช้าที่สุด ก็คือพ่อนะคะ
ไม่เป็นไรลูก แต่หนูรู้ไว้นะ พ่อไม่เคยลืมหนูเลย ไม่เป็นไร เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน พ่อสัญญา